สวัสดีครับน้องจะมารีวิว ไปดูสัตว์โลกใต้น้ำที่เจ็ดโท มันมีมันมีปลา ปลาอะไรบ้างนะมีกระต่าย
กระต่ายทำอะไร
กระต่ายมัน กินแครอทน่ารักมาก
เออ
น่ารัก เอ็นหนึ่งสองสาม แล้วก็สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มี ปลาฉลามโลก
โอ้ แล้วก็มีอะไรอีก
มีมี มีปลา มีปลา มีปลาฉลาม โอ้มีปลาดาวด้วยเพราะว่ามันเยอะเลยเป็นสองตัวมีปลาเบามีด้งด้วยมีปลาดาว แล้วก็แบบมันมีโล มันมีสะพานด้วยแล้วก็มีปลาอะไร ปลาบัวตะโลก
อื
เอ้ยปลาเลย
ม
มีปลากระลังด้วย มีอะไร แล้วก็ปลาอะไรอยู่
โอ้จบเลยบ๊ายบาย
ฮะ
อ่ะโหแล้วก็มีอะไรอีกลูก
มีมีมีปลาบัวตลก
โอ้แล้วก็มีเต่า
มีแต่